สวัสดีจ้าสวยก่อนเร็ว สวัสดีจ้าสวยก่อน สาวกิ๊บแดงมาแล้วกิ๊บแดงมาแล้ว อะไร <laughs> ถ้าไม่เห็นผลไม้ก็ไม่สวัสดีเนาะ สวัสดีค่ะสวยก่อน สวยๆก่อนนี้ สวย สวยก่อนนี้ เอาดังก่อนนี้ ดังก่อนนี้ <laughs> เออแถมแถมแถมเอออ่า ได้กินแล้ว <laughs> ได้กินสักที ขอบคุณนะคะ วันนี้นะคะ น้องใบเฟิร์นนะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณออเดอร์ผลไม้จากป้าอีทนะคะ ที่เมตตาเปิดร้านปิดร้านผลไม้ให้น้องกิ๊บแดงวันนี้นะคะ เลิกงานมาแล้ว หิวมากเลยนะคะ <laughs> หิวมากเลยค่ะ วันนี้มีแต่ข้าวโพดเลย ช่วงนี้งดแตงโมนะคะ เพราะว่า น้องใบเฟิร์นเขา ถ่ายพยาธินะคะ เลยงดแตงโมนะคะ วันนี้มีแต่ข้าวโพดนะคะ ของชอบของโปรดหนูเลย ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับป้าอีทด้วยนะคะ ที่เมตตามาเลี้ยงผลไม้น้องใบเฟิร์น เปิดร้านและปิดร้านผลไม้ให้ได้กินผลไม้หลังเลิกงานวันนี้นะคะ ขอให้ท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเฮงๆนะคะ นิ่งเลยนะ ได้กินแล้วนิ่งเลย เมื่อกี้บอกว่าให้สวัสดีไม่สวัสดี พอเห็นพ่อควานถือตะกร้ามาเท่านั้นแหละ ไม่ต้องบอกเลย หนูหายดีหรือยัง อันนี้เป็น อันนี้เป็น อึ ล่าสุดนะคะนี่ เพิ่งออกเมื่อกี้ ตอนเช้าก็ออกเป็นดินนะคะ แล้วก็พยาธิ อ๋อเพลงมาแล้ว เดี๋ยวแม่ควานก็จะขออนุญาตปิดคลิปเลยนะคะ ก็ขอบคุณป้าอีทนะคะที่ ช่วยสนับสนุนผลไม้หลังเลิกงานในวันนี้นะคะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะคะ ฝากติดตามให้กำลังใจช่อง พังประกายแก้วของเราในคลิปต่อไปในไลฟ์ต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ